โอ้โห แน่นอนจังเลย แน่นอนจังเลย <laughs> เก่งมากๆเลย
ภารกิจสำคัญมาแล้ว
ค่ะ เก่งมากๆเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องฝากป้าออนและงานนี้
ค่ะ ว่าไงคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนทอมมี่นะภารกิจสำคัญค่ะ
ค่ะ
ภารกิจสำคัญนะคะป้าออนป้าออนฝากของด้วยค่ะ
<laughs> อ๋อ
นะคะงานนี้ต้องมีแบก
โอ้โห
ต้องเอาถ่านฮะ
ให้ผมช่วยหยิบไหมครับ
ป้าบอก ป้าบอกให้แบกถ่านฮะ
อ๋อ ทานทานทาน
โอ้ หนักมากเลยครับทุกคน
อึด โอ้โห
โอ้
เก่งจังเลย
โห
ตัวแค่เนี้ย
ดูนะ เอฟ ซี ทุกคนแบกถ่านมาฮะ
ว่าผมว่าผมจะหยิบช่วยอยู่เมื่อกี้
และแล้วเราก็ทำภารกิจสำเร็จ
เก่งมากค่ะขอบ
สำเร็จค่ะทุกคน
ขอบคุณนะคะคุณแอนนะคะคุณแอนนะคะ
ขอบคุณค่ะโอ้เล็บหักเลย นะคะตอนนี้เราไม่ห่วงสวยแล้วตอนนี้
ค่ะสวยอยู่แล้วค่ะสวยอยู่ที่ใจสวยอยู่แล้วค่ะ
เราจะไม่ห่วงสวยแล้วฮะตอนนี้ ขอบคุณป้าออนค่ะ
สวยอยู่แล้ว
นะคะป้าออนก็มาให้กำลังใจนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ลุงเพชร โอ้ยูทูบเบอร์คนใหม่
<laughs>
ยูทูบเบอร์คนใหม่แอปฝากช่องลุงเพชรด้วยนะคะ
ช่องลุงเพชร Channel ด้วยนะครับ
ค่ะ ลุงเพชรนะคะก็เป็นเอ่อคนที่น่ารักนะคะของป้าออน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าน่ารักมากนะคะ
ชมป้าออนขอบคุณนะคะ
อืม
คุณแอนนะคะ
ค่ะ เอ่อ เมื่อคืนได้ข่าวว่าที่นี่ฝนตกหนักใช่ไหมคะ
ลุงเพชรยังไม่มาครับ
อ๋อเพชร
หนักมากเลยหนักมาก
ลุงเพชรไปไหนมา
ผมกำลังเดินทางอยู่ครับ
เลย
อ๋อกำลังเดินทางอยู่อ่ะต้องถามป้าออนแล้วแหละ
เพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงวันนี้นะลุงเพชร
อ๋อค่ะเมื่อคืนได้ข่าวว่าฝนตกหนัก
ค่ะ
หนักมาก
หนักมากเลย
เราคิดว่าป้าออนคิดว่าวันนี้ฝนจะตกไหม
คงไม่ตก
อ่าเพราะว่ายูทูบเบอร์จะกางเต็นท์แถวนี้ค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่ตกแน่นอน
อ๋อถ้าตกมาแล้วตัวใครตัวมันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเก็บทันไหมฮะ
<laughs> อันนี้คือตัวใครตัวมันเนาะ
ใช่ค่ะเอามันต้องช่วยเหลือตัวเองและงานนี้
ค่ะ เมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ก็ลุงเสือตรงนี้นะ พอพอพอมาแล้วลุงเสือก็วิ่งหอบเลย
อ๋อค่ะ โอ้
เสียดายไม่ได้มาถ่ายคลิปอ่ะนะ
โหค่ะอืม ค่ะอืม
ค่ะ
ค่ะ
ฝนตก
ฝนตกมีลมด้วยนะเมื่อคืนเนี้ย
ฝนตกค่ะ อ๋อ ลุงเสือก็กางเต็นท์นอนเพื่อดูแลของนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเพราะว่าลุงซื้อของซื้ออะไรมาเนาะค่ะขอบคุณป้าออนนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะก็ซื้อของซื้ออะไรมีทั้งปูนมีทั้งของทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องมานอนดูแล
เฝ้า ต้องเฝ้า
ของอยู่แถวนี้นะคะ
ตัวของหาย
ไม่ไม่ใช่แล้วเราก็เราก็
ของยูทูบเบอร์นอนนะคะวันนี้
ไม่ไว้ใจทางไม่วางใจคนเนาะเออ ก็คนของเรานี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก อืม คนบ้านเรานี่แหละ พูดถึงก็ อืม แต่เรามาเฝ้าก็ดีที่สุดแล้ว
โอ้โห
อะไรเหรอ ลุงเพชร
ห้องน้ำค่ะทุกคน
หนูว่าหนูจะไปบ้านภาษาหนูก็ยังไม่ได้ไปเนี่ย หนูว่ายังจะไปบ้านภาษาหนูจะไปหาป้าจำลอง
อ๋อ
จ้ะแล้วแล้วแล้วตกลงจะไปไหมเนี่ยร้านค้าเนี่ยปู่
ร้านค้าไหน
ปู่จะไปร้านค้า
อ๋อเดี๋ยวเขาออกไปทีเดียว
อ๋อค่ะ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  เอาน้ำเย็นๆให้ปู่หน่อยนะนะโอ้ยหน่อย
ก็ยาก
<laughs> เออให้ปู่ก่อนให้ปู่ก่อน
มีน้ำขวดวะ
หาอะไรกินเนี่ยเหรอ
ปู่อยากกินน้ำอะไรก็เลือกเด้อเด้อปู่เด้อมีทุกน้ำเนี่ย
หาแก้อะไร
<laughs>
อ่ะ ไอ้ทางนั้นน่ะไม่เท่าไหร่หรอกนี่มาทางนี้นี่หายไปเลย ไอ้ไอ้ทางนั้นยังมีช่องไอ้ทางนี้ต้องหาสะกดอะไร
ต้องมากรอบว่า
แม่นก็มากอก มักม่วงปลากับมีเด้อผู้ใดอยากกินมักม่วงปลาก็ได้กำลังสุกกำลังเฮิม
กำลังสุกกำลังเฮิมคือ
อืม เลือก ย่างมันนั่นนี่
อ๋ออันนี้บอกอุ้ยมันนี่เด้
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
บางคนนะแพ้เลยนะกินแล้วก็เปื่อยเลยเนี่ยปากเนี่ย ป้าอรก็ไม่ชอบกินนะมะม่วงป่าไม่ชอบกิน
ไม่แต่ก่อนกินอยู่ค่ะปอนสมัยเราเป็นเด็กๆพอกินไปแล้วมันมันขึ้นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นตุ่มๆขึ้นเลยอ่าแพ้ใช่
ใช่ค่ะมันขึ้นอย่างนี้เลย มันขึ้นเต็มอย่างนี้เลยค่ะก็เลยไม่เคยกินอีกเลย
ยางเป็นยางค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยมาก
ค่ะ
สมัยเด็กๆพวกเราก็จะไปกินแบบนี้ตลอด
กินกับแจ่วบองนะโอ้ยเว้ามาแล้วก็น้ำลายย่อย อืม แต่ว่ากะ บก ปกติตะกี้มันก็มะขะไอ้มะม่วงป่าแหละสำคัญมากๆเลย ม่วงป่าเนี่ย เฮาเอามาเฮ็ดแจ่วปลาร้าบองเนี่ยใส่อั่น
นี่ กำลังผสมปูน
ใส่กะปิเนาะ
อ้าวลุงถอดเสื้อแล้วตอนนี้
ฮะ
ลุงถอดเสื้อโอ้ปู่ถอดเสื้อแล้ว
อ๋อ
โอ้โหนี่นะถอดเสื้อแล้ว วี เอส กับช่างพง ตอนนี้ก็การเจาะรูเจาะรู
เป็นลูกกลมจ้ะ
อืม แจ่มอยู่
ช่างพงก็กำลังเก็บรายละเอียดนะคะของช่อง
ถอดเสื้อแขนยาว
ช่องลมนะคะ นะคะ
ตกใจหมดเลยนึกว่าปู่แก้ผ้าที่ไหนได้แก้เสื้อแขนยาวออกพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ไม่ไม่ต้องครับไม่เป็นไร ได้จะคลิปแล้ววันนี้
โอ้ยหนูนั่นไปทั่วที่พ่อแดนปู <laughs> เอาแน่เอานอนบ่ได้ดอกกับป้าอ่อนนั่นน่ะเออ เมื่อวานได้สองคลิปเมื่อวานนี่มื้อนี้หันได้หลายคลิปอยู่
ท่านบอกว่าดื่มน้ำ ลูกน้ำเต็มเลย
เดี๋ยวป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ อารมณ์ดีแท้เนาะ ร้องเพลงใจจ่อยมาเนาะ
อาปูหยุดแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
หยุดงานละ
เสร็จแล้วตู้แล้วเนี่ย
<laughs> ปู่พักกินน้ำอยู่ ปู่ร้อนแล้ว มามาด้วยกันกี่คนเนี่ยปู่
ฮะ
มามากันกี่คนคะ
มาสามคน
สามคันสามคน จะหกโมงเย็นแล้ว